ก็สวัสดีครับอยู่ผมนะในคลิปเกมน่าเล่นในปี สองพันสิบเจ็ด คลิปแรกครับและเดี๋ยวสองกับสามก็จะตามกันมานะครับ ก็ขอเริ่มนำเสนอเกมไปแล้วกันนะไม่รู้จะพูดอะไรดีก็โอเคสำหรับเกมแรกนะเป็นเกมแนวต่อสู้นะมีชื่อว่า Tekken เจ็ด yeah สำหรับเกมนี้นะตัวเกมไม่ใช้เทคโนโลยี Unreal Engine สี่ ครับ ก็เกมนี้นะครับสามารถเล่นแบบ Single Player Multiplayer หรือว่าต่อจอเล่นกับเพื่อนข้างๆก็ได้ หรือจะเล่นกับคนบนโลกนี้ก็ได้ โดยเกมนี้นะครับ จะมีโหมดในเรื่องให้เหมือนกับภาคเก่าๆแล้วก็จะมีประมาณว่าถ้าไม่ตายอ่ะ <laughs> เรียกบอกถึงว่าถ้าไม่ตายซึ่งจะต่างจากภาคก่อนหน้านี้นะเดี๋ยวผมค่อยอธิบายเพิ่มเติมแล้วกัน สำหรับเกม Tekken เจ็ด นะครับตอนนี้ขึ้น Steam เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะปล่อยคุณเล่นในวันที่ สอง มิถุนายนปีนี้นะครับสำหรับเกม Tekken เจ็ด นะครับมีหมดสองราคานะครับคือแบบธรรมดาพิเศษนะครับโดยแบบธรรมดาจะขายในราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท และแบบพิเศษจะขายในราคา สองพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทครับ สำหรับคนที่ซื้อในราคาพิเศษนะคุณจะได้ตัวเกมเต็มเกมโหมดเพิ่มเติมตัวละครพิเศษแล้วก็ชุดแต่งตัวเพิ่มเติมนะครับ สำหรับคนที่ทำการ pre-order เกมนี้นะคุณจะได้ตัวละครพิเศษก็คือ
Eliza.
Dark way, dark way, dark way. Unrelenting night. Uh, dark way.
สำหรับในส่วนของท่าไม้ตายนะครับในภาคนี้ถูกเรียกว่า Rage Art นะครับ
Are in for punishment? No escape. Let the darkness consume. I'll feed on you nice and slow later.
สำหรับสเปคขั้นต่ำของเกม Tekken เจ็ด นะครับก็คือ Windows เจ็ด แปดสิบ หกสิบสี่ บิตเท่านั้นนะครับแล้วก็ Core ไอ สาม แรมหกกิก จี ที เอ็กซ์ หกหกศูนย์ สองกิกครับแล้วก็พื้นที่ว่าง หกสิบ กิก และนี่นะครับคือเกมที่มีชื่อว่า Tekken เจ็ด สามารถหาซื้อได้ใน Steam โอเคเกมต่อไปเลยนะครับ สำหรับเกมนี้นะเป็นเกมที่ผมเคยเอามาพูดตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ว่าเกมเลื่อนวางจำหน่ายผมก็เลยต้องเอามาพูดใหม่นะสำหรับเกมนี้นะมีชื่อว่า Sniper elite สี่ ครับ สำหรับเกม Sniper elite สี่ นะเป็นเรื่องราวในอิตาลีในปีพศหนึ่งเก้าสี่สามหรือในระหว่างสงครามโลกครั้งที่สองครับ สำหรับเกมนี้เป็นเกมแนวแบบ Third Person Shooter นะครับ โดยเกมนี้สามารถเล่นได้ทั้งแบบ Single Player Multiplayer และ Co-op ครับรองรับการใช้คอนโซลเต็มรูปแบบ โดยเกมนี้นะได้รับรางวัลจากปีที่แล้วครับตามนี้เลยครับ โดยเกมนี้ปล่อยคุณเล่นในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ปีนี้นะครับ โดยจะขายทั้งหมด สอง ราคานะในราคาธรรมดาในราคา หนึ่งพันสี่สิบเก้า บาท และราคาพิเศษในราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทครับ สำหรับคนที่ซื้อเกมนี้ในราคาพิเศษนะครับ คุณจะได้รับตัวเกมบวก season pass สำหรับสเปคขั้นต่ำของเกมนี้นะครับก็คือ Windows เจ็ด แปดจุดหนึ่ง สิบ หกสิบสี่ บิตนะครับ แล้วก็ Core ไอ สาม แรม สี่ กิก แล้วก็ จี ที เอ็กซ์ หกหกศูนย์ ครับ สอง กิก และสำหรับสิ่งที่ผมไม่ได้พูดก็คือคนที่ pre-order เกมนี้นะครับ คุณจะได้ skin ปืนเพิ่มเติม และคุณจะได้สิ่งสิ่งหนึ่ง ก็คือการ ฆ่าฮิตเลอร์ ครับ และนี่นะครับคือเกมที่มีชื่อว่า Sniper Elite สี่ โอเค เกมต่อไปเลยนะครับ สำหรับเกมนี้นะครับมีชื่อว่า Halo สอง เป็นเกมแนววางแผนในการทำสงครามครับ สำหรับเกมนี้นะครับสามารถเล่นได้ทั้งแบบ Single Player Multiplayer แล้วก็ Co-op นะครับ โดย Multiplayer สามารถเล่นได้ตั้งแต่ สองถึงหก คนครับ เรามาดูในส่วนของ gameplay กันสักหน่อยแล้วกันนะครับ
Time's wasting. Nightingale coming through.
Reading you loud and
Listen to that engine purr. No problemo. Rolling out. Easy as pie.
Wave start.
Got it. Let's motor. On my way. I'm under attack from an enemy Spartan. I need fixing up.
You're lucky I was
They never learn, do they?
ready to do what needs to be done.
Hornet is under artillery assault.
The paperwork will take longer.
Over.
And we are go.
The enemy has destroyed one of being pounded by enemy artillery.
A contested. Taking them to school, sir. Overkill.
Kill Heavy firepower on the way.
Kill Trust.
There won't be anything left of them.
Zone A contested.
Vulture is a go. Under fire from ground troops.
Kilimanjaro.
สำหรับเกมนี้นะครับไม่ได้ขายใน Steam นะจะขายใน Microsoft Store นะครับ โดยมีทั้งหมด สอง ราคานะครับในราคาธรรมดาคือราคา ห้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญครับ และราคาพิเศษจะขายในราคา เจ็ดสิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญครับ โดยคนที่ซื้อในราคาพิเศษเนี่ยคุณจะได้ตัวเกมภาค สอง ตัวเกมภาคแรก แล้วก็ Season Pass ไปครับ โดยเกมนี้นะครับจะปล่อยให้คุณเล่นในวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ปีนี้นะครับ ในเวลา สิบสอง พี เอ็ม แต่สำหรับคนที่ซื้อในราคาพิเศษ ตัวเกมจะปล่อยให้คุณเล่นในวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ปีนี้นะครับ สำหรับสเปคขั้นต่ำของเกมนี้นะครับ เกมนี้รันใน Windows สิบ หกสิบสี่ บิตเท่านั้นนะครับ แล้วก็ ไอ ห้า จี ที เอ็กซ์ หกห้าศูนย์ Ti แล้วก็ แรม หก กิก แล้วก็พื้นที่ว่างอีก ยี่สิบห้า กิกครับ นี่คือสิ่งที่ระบบต้องการ
We do not name. And the one who comes to find me when my time is through, I know you. Yeah, I know you.
และนี่คือเกมที่มีชื่อว่า Halo wars 2 ครับ สามารถหาซื้อได้ใน Microsoft Store นะครับ ไม่มีขายใน Steam นะครับ โอเค เกมต่อไปเลยนะครับ สำหรับเกมต่อไปนะมีชื่อว่า Sniper Ghost Warrior 3 นะครับ สำหรับเกมนี้นะเป็นเกมแนว Open World นะครับ สำหรับเกมนี้นะครับเคยมีการปล่อยให้เล่น beta แล้วนะครับ ซึ่งตัวเกมได้รับกระแสลบไปค่อนข้างมากนั้น คนที่จะซื้อเกมนี้เนี่ยควรจะคิดดีๆก่อนนะครับ อาจจะรอเกมลดหรืออาจจะรอคนเข้ามารีวิวเกมสักหน่อยก่อนก็จะดีกว่านะครับ โดยเกมนี้นะครับมีแค่โหมด single player นะครับไม่มีโหมด multiplayer ไม่มีโหมด co-op นะครับเล่นได้แค่คนเดียวเท่านั้น แล้วก็รองรับคอนโซลแค่บางส่วนนะครับ สำหรับเกมนี้นะครับจะปล่อยให้คุณเล่นในวันที่ ห้า เมษายน โดยจะมีราคาเพียงราคาเดียวครับคือราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ สำหรับคนที่ pre-order เกมนี้คุณจะได้ season pass ไปด้วย สำหรับสเปคขั้นต่ำของเกมนี้นะก็คือ Windows เจ็ด แปดจุดหนึ่ง สิบ หกสิบสี่ บิต ไอ ห้า และแปด กิก แล้วก็ จี ที เอ็กซ์ หกหกศูนย์ สอง กิกครับ แล้วก็พื้นที่ว่าง ห้าสิบ กิก และนี่นะครับคือเกมที่มีชื่อว่า Sniper Ghost Warrior สาม นะครับ สามารถหาซื้อได้ใน Steam นะครับ โดยคิดให้ดีก่อนที่จะซื้อเกมนี้สักนิดนึงแล้วกันนะครับ เพราะเกมนี้ได้แง่ลบค่อนข้างเยอะ โอเค เกมต่อไปเลยนะครับ สำหรับเกมนี้นะครับมีชื่อว่า Tom Clancy Ghost Recon Wildlands นะครับ สำหรับเกมนี้นะครับเป็นเกมแนว Open World นะครับ โดยคุณสามารถเล่นได้แบบ Single Player แล้วก็ four Player Co-op นะครับ โดยผมขอพูดนิดนึงนะก็คือ Single Player นี้ไม่ใช่ว่าเล่นคนเดียวนะ แต่จะมีบอทสามตัวอยู่ในเกมกับคุณด้วยนะครับ สำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นในเรื่องที่ประเทศโบลิเวีย โดยผู้เล่นจะได้รับบทเป็นหน่วย Ghost Recon นะครับจากสหรัฐ ได้รับภารกิจให้กวาดล้างเครือข่ายขบวนการค้ายาเสพติด เรามาดูในส่วนของ gameplay กันสักหน่อยแล้วกันนะครับ
This is a good vantage point for the player to set up a sync shot with his teammates.
Go.
I copy.
When playing solo, you'll be able to manage your three A I teammates with the command wheel.
Target acquired. Got the target. Target marked.
The teammates can execute the sync shot on the player's command.
Guys ready? Fire.
While they will adapt their actions to your playstyle, the teammates can be spotted as well, so you need to take this into account. The resources you gather will allow you to upgrade your player character and find new and exciting abilities. The player was very close to being detected, so he used a silent takedown to incapacitate the enemy.
That's a kill.
Unidad bird on patrol. Watch out.
This is a Unidad helicopter patrolling the area. Unidad is a military faction collaborating with the cartel. If they spot you, they will start hunting you. But there are ways to incite interfaction war between them and the cartel.
โดยเกมนี้ขึ้น Steam แล้วนะครับ แล้วจะปล่อยให้เล่นในวันที่ แปด มีนาคม โดยจะมีทั้งหมด สาม ราคานะ คือแบบธรรมดา พิเศษ แล้วก็ Gold Edition นะครับ โดยราคาธรรมดาจะขายในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้า บาท และราคาพิเศษจะขายในราคา หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า บาท แต่ตอนนี้ลดเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้า บาท ไม่ทราบว่าลดถึงวันไหน แล้วก็แบบ Gold Edition นะครับ จะขายในราคา สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า บาท ตอนนี้ลดเหลือ สองพันห้าร้อยสิบเก้า บาท ไม่ทราบว่าจะลดถึงวันไหน คาดว่าน่าจะลดถึงวันที่เกมออกเลยนะครับ ประมาณว่าใคร pre-order เกมนี้ก็ได้ส่วนลดไปนะครับ สำหรับคนที่ pre-order เกมนี้นะคุณจะได้ mission bonus นะ ก็คือการไปทำ mission บนยอดเขาสูงของโบลิเวียนะครับ สำหรับคนที่ซื้อเกมนี้ในราคาพิเศษนะคุณได้รับตัวเกมบวกของพวกนี้ครับ ก็คือพวก skin รถ skin ปืน อี เอ็กซ์ พี เพิ่มเติม ชุดสำหรับตกแต่งตัวละครเพิ่มเติม แล้วก็ลายปืนตามนี้เลยครับ และคุณได้ซื้อแบบ Gold Edition นะ คุณได้ตัวเกมแล้วก็สิ่งที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ทั้งหมด แล้วก็ได้ Season Pass เพิ่มไปนะครับสำหรับคนที่ซื้อแบบ Gold Edition นะครับ สำหรับสเปคขั้นต่ำของเกมนี้นะครับก็คือ Intel Core ไอ ห้า แรม หก กิก จี ที เอ็กซ์ หกหกศูนย์ แล้วก็พื้นที่ว่างอีก ห้าสิบ กิกครับ และนี่นะครับคือเกมที่มีชื่อว่า Tom Clancy Ghost Recon Wildlands นะครับ สามารถหาซื้อกันได้ใน Steam โอเค เกมต่อไปเลยนะครับ สำหรับเกมนี้นะครับมีชื่อว่า For Honor สำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวทำสงครามนะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะมีตัวละครทั้งหมด สิบสอง ตัวละครนะครับโดยจะแบ่งเป็น สาม กลุ่มก็คืออัศวิน ไวกิ้ง แล้วก็ซามูไรนะครับ ซึ่งในคลิปนี้จะมีแค่ เก้า ตัวละครนะ เพราะว่าเป็นคลิปจากเบต้า สำหรับเกมนี้น่าจะมี ห้า โหมดให้คุณเล่นนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้จะมีแค่ สี่ โหมดนะครับ ก็คือการยึดพื้นที่แบบ สี่ต่อ สี่ สู้กันแบบ สี่ต่อ สี่ ดวลกันแบบ หนึ่งต่อ หนึ่ง หรือ สองต่อ สอง ครับ โดยเกมนี้จะมีแผนที่ทั้งหมด หก แผนที่ให้คุณเล่นนะครับ โอเค เราไปดูในส่วนของ gameplay ของเกมนี้เลยแล้วกันนะครับ สำหรับเกมนี้นะครับจะปล่อยคุณเล่นวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ปีนี้นะครับ โดยมีทั้งหมด
What do you know about honor?
สาม ราคาคือแบบธรรมดา พิเศษ แล้วก็ Gold Edition นะครับ
You
โดยแบบธรรมดาจะขายใน ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย
who have never faced true fear.
เก้าบาท และแบบพิเศษจะขายในราคา หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า บาท แต่ ตอนนี้ลดเหลือ
Learn what honor is
หนึ่ง พันเจ็ดร้อยเก้า บาท
before pretending you are a warrior.
และแบบ Gold Edition นะครับจะขายในราคา สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า บาท แต่ตอนนี้ ลดเหลือสองพันห้าร้อยสิบเก้าบาท
Know this before you step onto that thin red path
สำหรับคนที่ pre-order เกมนี้คุณจะได้ชุดตัวละครเพิ่ม
where no misstep is allowed.
เติมดังนี้ครับ
Path that only ends
และคนที่ซื้อในราคาพิเศษนะ คุณจะได้ตัวเกม
when your legs fail to support you,
แล้วก็ได้หมวกเพิ่มเติมไป แล้วก็ได้เอฟเฟกต์เพิ่มเติมไปอีกหนึ่งอัน ครับ
when your heart stops beating.
และคนที่ซื้อแบบ Gold Edition นะ คุณจะได้ตัวเกมหมวก Season Pass แล้วก็ บวกหมวกที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้
A path where sadness
แล้วก็ได้เอฟเฟกต์แบบเต็มรูปแบบนะ
goes along with pain,
ครับ
and where glory is the color of blood.
สำหรับสเปคขั้นต่ำของเกมนี้นะก็คือ Windows เจ็ด แปดจุดหนึ่ง สิบหกสิบสี่บิตเท่านั้นนะ
This narrow path goes only one way.
ครับ Intel Core ไอ สาม แรม สี่ กิก
Away covered
จี ที เอ็กซ์ หกหกศูนย์ เจ็ดห้าศูนย์ Ti
enemies and lovers,
เก้าห้าศูนย์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ สองกิก
and it will take you,
แล้วก็พื้นที่ว่างอีก สี่สิบ กิกครับ
without any shame, into the hands of death. For the name you were given, and for your descendants.
และนี่ครับเกมมีชื่อว่า For Honor สามารถหาซื้อได้ใน Steam นะครับ และนี่คือเกมสุดท้ายที่ผมจะนำเสนอครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเกมน่าเล่นในปีนี้ part แรกนะครับ ซึ่งก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับทุกคนที่มาให้คำแนะนำและติชมคลิปของผมนะครับ ก็จะมีมีคนขอว่าขอให้ใส่สเปคเกมทุกเกมได้ไหมผมก็ตอนนี้นะครับผมใส่ทุกเกมเรียบร้อยนะครับ ซึ่งก็เลยทำให้ผมอัพคลิปช้านิดนึงก็ขอให้ด้วยนะครับ เพราะว่าต้องรอสเปคเกมออกนะครับ แล้วก็มีคนบอกว่าให้ผมเพิ่มเสียงไมค์ได้ครับ เพิ่มแล้ว แต่ว่ามันอาจจะเพิ่มดังกว่านี้ไม่ค่อยได้นะ เพราะว่าเสียงมันจะก้องนะครับ เพราะว่าสภาพแวดล้อมที่ผมอัดเสียงอะไรเนี่ยมันค่อนข้างจะก้องนะต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็คนที่บอกว่าผมมันใส่ราคาผิด ใส่ราคาเกมผิด ใส่วันที่ผิดอะไรเนี้ยคือผมมันเอาข้อมูลจาก Steam เป็นหลักนะครับ ก็คือ ก็คือผมจะยึดข้อมูลจาก Steam เป็นหลักนะครับ ก็อาจจะมีเว็บอื่นเข้ามานิดหน่อยเนี่ย แต่ว่า Steam คือหลัก เป็นเว็บหลักเลยนะที่ผมจะเอาข้อมูลมา โดย Steam ของผมใช้โซนไทยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าผมบอกข้อมูลใดๆผิด หรือว่าอ่านคำไหนผิดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะก่อนที่จะจากกันก็คือขอเตือนนิดนึงนะก็คือเกมแต่ละเกมที่ผมนำเสนอทุกเกมล้วนแพงทั้งนั้น ซึ่งก่อนจะซื้อเกมก็นาคิดให้ดีก่อน อาจจะฟังผมอธิบายแล้วก็ไปดูคนอื่นเขารีวิวเกม หรือว่าไปอ่านเขาแนะนำเกมเพิ่มเติม เพื่อใช้ประกอบการซื้อเกมนะครับ เพราะว่าเกมแต่ละเกมไม่ได้ถูกเลยค่อนข้างที่จะแพงพอตัว ซึ่งก็ผมสนับสนุนเกมแท้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะพอไว้แค่นี้ก่อนนะไว้เจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณจอยกูรักนะครับ ขอขอบคุณครับบ๊ายบายคลิปนะครับ yeah บ๊ายบาย